รู้แล้วต้องรีบหามา ของ3อย่างเอาไว้เสริมดวง เปิดรับโชค มีเงินใช้ มีกินสบาย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เมื่อพูดถึงความเชื่อ ซึ่งแต่ละบุคคลก็จะมีความเชื่อที่ต่างกันออกไป บางคนอาจจะเชื่อในเรื่องของฤกษ์ยามที่วันและเวลาการโคจรของดวงดาว จะก่อให้เกิดผลต่อมนุษย์ และบางคนก็เชื่อในเรื่องเครื่องรางของขลัง ที่ให้ทั้งคุณและโทษแก่ตนได้จริง และวันนี้สุดติ่งก็มีของ3อย่าง ที่เป็นความเชื่อมาตั้งแต่ครั้งโบราณ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นสิ่งของที่จะช่วยเสริมความเป็นมงคลให้กับบ้าน หากได้นำเอามาไว้ในบ้านก็จะช่วยในเรื่องเรียกโชค เรียกเงินทอง เรียกการงานที่ดี ทำให้มีกินมีใช้ไม่ขัดสน ว่าแต่สิ่งของ3อย่างที่ว่านี้จะมีอะไรบ้างนั้น มาเช็คกันเลยค่ะ 1. ระฆังหรือกระดิ่ง เมื่อครั้งตั้งแต่สมัยโบราณคนในสมัยนั้น นิยมนำกระดิ่งเล็กๆ หรือระฆังมาผูกด้วยด้ายสีแดง จากนั้นก็นำไปแขวนไว้ตามประตูหน้าบ้าน ซึ่งตามความเชื่อเชื่อกันว่า จะช่วยเรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านอย่างไม่ขาดสาย จะช่วยให้มีกินมีใช้แบบไม่ขัดสน จะช่วยนำพาแต่สิ่งดีๆ และโชคลาภเข้ามาในบ้าน ทำให้สมาชิกในบ้านมีความเป็นอยู่ที่ดี มีกินมีใช้สบาย และตามหลักความเชื่อโดยวิถี คนไทยเมื่อได้ยินเสียงระฆังดัง นั่นก็จะทำให้รู้สึกว่าบุญกำลังเกิดขึ้นแล้ว เพราะเป็นช่วงเวลาที่พระจะทำวัด ยิ่งถ้าหากพ่อแม่ที่มีลูกชายบวชก็จะรู้สึกดีใจ ตื้นตันใจ เพราะเป็นช่วงที่ลูกชายจะทำวัดเช้า และทางด้านวัฒนธรรม เสียงระฆังกลายเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องวิถีชีวิต เพราะเสียงระฆังเปรียบเสมือนเสียงนาฬิกาปลุกที่ปลุกให้ชาวบ้านตื่นขึ้นมาหุงหาอาหารนั่นเองค่ะ 2. เหรียญจีนโบราณผูกด้วยด้ายสีแดง ลักษณะของเหรียญจีนโบราณหลายท่านอาจจะเคยพบเห็นมาบ้างแล้ว แต่สำหรับท่านใดที่ไม่เคยเห็น ลักษณะของเหรียญจีนโบราณ จะมีลักษณะกลม เป็นเหรียญที่มีรูสี่เหลี่ยมตรงกลาง พร้อมผูกด้วยด้ายสีแดงเอาไว้ ซึ่งตามความเชื่อตั้งแต่ครั้งสมัยโบราณเชื่อกันว่า ให้นำเหรียญจีนโบราณจำนวน3เหรียญพร้อมผูกด้วยด้ายสีแดง ให้นำไปแขวนไว้ด้านหน้าประตู จะช่วยเพิ่มพูนในเรื่องของเงินทอง จะช่วยเรียกโชคเรียกทรัพย์เข้าบ้าน ช่วยให้คนในบ้านมีกินมีใช้อย่างคล่องตัว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนโบราณเชื่อกันว่า ให้แขวนเหรียญจีนเพียงแค่3เหรียญเท่านั้น เพราะถ้าหากแขวนจำนวนที่มากเกินกว่านี้ จะส่งผลที่ไม่ดีต่อครอบครัว และตามหลักความเชื่อของชาวจีนที่มีมานานนับหลายพันปีเชื่อกันว่า เหรียญจีนโบราณคือหนึ่งในสุดยอด 28 ของมงคลในตำนานจีนโบราณ ที่เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงความมั่งคั่ง ร่ำรวย มีเงินมีทองมากมาย คนจีนโบราณจึงถือว่าเหรียญนี้เป็นสิ่งที่นำโชคลาภมาให้นั่นเองค่ะ 3. เลี้ยงปลาทองหรือรูปธรรมชาติ ปลาทองเป็นปลาสวยงามซึ่งมีความเชื่อที่เชื่อกันว่า ถ้าหากเลี้ยงปลาทองไว้ภายในบริเวณบ้าน จะช่วยในเรื่องส่งเสริมโชคลาภให้ไหลเข้ามาในบ้านแบบไม่ขาดสาย ช่วยให้มีชีวิตที่ดีในทุกๆด้าน เรื่องของหน้าที่การงานก็จะดียิ่งขึ้น แต่ทว่าหลายท่านก็อาจจะไม่สะดวกทั้งพื้นที่ในการเลี้ยง หรือแม้แต่ไม่มีเวลาที่จะดูแลปลาทองได้ดี ดังนั้นจึงสามารถที่จะเลือกติดเป็นรูปปลาไว้ในบ้านแทนก็ได้ หรือจะเลือกเป็นรูปภาพธรรมชาติ อย่างเช่น รูปน้ำตก รูปน้ำทะเล รูปดอกไม้ หรือรูปสัตว์ต่างๆ โดยให้นำมาแขวนไว้ที่ผนังภายในห้องรับแขก ก็จะช่วยส่งเสริมทางด้านความโชคดีเช่นเดียวกับการเลี้ยงปลาทองนั่นเอง และในครั้งสมัยก่อนตามหลักความเชื่อของชาวจีนเชื่อกันว่า คนที่จะเลี้ยงปลาทองได้จะต้องมีเชื้อพระวงศ์ ขุนนาง พ่อค้า หรือเศรษฐี เพราะปลาในสมัยนั้นมีราคาที่ค่อนข้างแพง คนธรรมดาจึงไม่สามารถที่จะเลี้ยงได้ นั่นจึงหมายความว่าการเลี้ยงปลาทอง คือการบ่งบอกถึงฐานะว่าเป็นอย่างไร และเชื่อกันว่าถ้าหากบ้านไหนเลี้ยงปลาทอง ก็เปรียบเสมือนมีทองอยู่ในบ้าน มีแต่ความร่มเย็น โชคลาภ อำนาจและบารมีแก่ผู้ที่เลี้ยงนั่นเองค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ